สวัสดีครับคุณผู้ชมอ่าวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับไกด์ของเกม GranSaga นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึงวิธีการเพิ่มค่าพลังของตัวละครนะครับทำยังไงให้ตัวละครเราค่าพลังเยอะขึ้นนะต้องอัปเกรดอะไรบ้างควรเน้นที่อะไรก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หน้าอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครก่อนละกันนะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับหน้าอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็สำหรับส่วนที่แนะนำให้เน้นก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของ Grand Weapon นะครับ ผมแนะนำให้เราอัพตัวเลเวลของ Grand Weapon ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับวิธีการอัพเนี่ยก็คือกดเข้าไปที่ตัวการ์ดนะครับแล้วก็กดตรงเนี้ย Limit Break นะครับ Ascension เนี่ยมันคือการใช้การ์ดซ้ำซึ่งแน่นอนว่าการ์ดซ้ำเนี่ยมันอยู่ที่ดวงเนาะถ้าใครดวงดีได้การ์ดซ้ำมาเยอะๆค่าพลังมันก็จะเพิ่มไวนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีการ์ดซ้ำเนี่ยเราก็จะเน้นที่ตัว Limit Break นะครับ การอัพ Limit Break เนี่ยหลักๆแล้วเราก็ต้องใช้ลูกแก้วนะครับลูกแก้วธาตุตรงนี้ก็ฟาร์มได้จากตัวด่านอ่า Fairy นะครับด่าน Fairy ที่อยู่ในหมวดนี้นะครับหมวด เนี่ย Abyss Corridor นะครับก็แนะนำว่าให้ฟาร์มระดับยากสุดนะครับ Very Hard เนี่ยคือจริงๆมันไม่ได้ยากมากลงลงไม่ยากนะครับแล้วไอ้พวกลูกแก้วที่เราได้เนี่ยถ้าสมมุติเราต้องการใช้เกรดต่ำๆใช่ไหมเกรด ยู ซี เกรด C อย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอาลูกแก้วระดับสูงเนี่ยไปย่อยได้นะครับก็ไปย่อยตรงหน้านี้นะครับตรง Exchange แล้วก็ Dismantle นะครับ ตรงนี้เลยก็กดมาที่ตัว Material นะครับแล้วเราก็จัดการย่อยนะครับถ้าสมมุติผมอยากได้ลูกแก้วไฟ ยู ซี เนี่ยผมก็ย่อยระดับ R นะครับเนี่ย อาร์ หนึ่งลูกมันได้ ยู ซี สามลูกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะสามารถหาลูกแก้วได้ง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงด่านที่มันเป็นระดับต่ำเนาะระดับง่ายอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้ว่ามันย่อยได้นะครับคราวนี้พอเราได้ลูกแก้วมาแล้วเราก็ต้องไปอัพตัวอ่า Grand Weapon ใช่ไหมผมก็แนะนำว่าให้เราเน้นอัพตัว Main Damage ของเราก่อนนะครับตัวละครอย่างเช่น คิว อี หรือว่าตัวละครอย่าง ฟูเซียวนะครับเนี่ยก็พยายามอัพให้มันถึงขั้นเลเวลแปดสิบนะครับก็อัพให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวล เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเนี่ยอย่างเคสนี้ของ คิว อี ผมก็อยู่ที่ แปดสิบ เจ็ดสิบ ใช่ไหมก็เดี๋ยวผมอัพอันนี้ให้ขึ้น เจ็ดสิบ ด้วยละกันนะครับเพราะว่าไหนๆก็มีของพออยู่แล้วเนาะก็เวลาเราปลด Limit Break นะครับตัวการ์ดเนี่ยมันก็จะให้คุณสมบัติเพิ่มเป็น stat ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นปลด Limit Break ตรงนี้ปุ๊บก็จะได้ Type Damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับใครที่ไม่ทราบ Type Damage เนี่ยมันก็คือเวลาที่เราโจมตีตัวละครชนะธาตุนะครับ สมมุติเอาไฟไปตีลมเนี่ยมันก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ ก็คือตีชนะธาตุแรงขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าเนี่ยเราก็อัพเลเวลให้ได้มากที่สุดนะครับ limit break ไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มตันๆตรงขั้นนี้นะครับ คือใช้ลูกแก้วระดับ เอส อาร์ นะครับ อันเนี้ยมันจะเริ่มหายากแล้วนะ ก็โอกาส drop น้อยนะครับ คราวนี้ก็แนะนำว่าไปฟาร์มมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มาปลด ส่วนอันไหนที่เป็นขั้นสุดท้ายเลยเนี่ย ใช้ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็จะใช้อันนี้ด้วยนะ Fire Crystal นะครับ ใช้พวก หินธาตุนะครับ คริสตัลธาตุเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันจะสามารถฟาร์มได้นะครับ มันจะสามารถฟาร์มใน ระดับไอด่าน fairy ระดับสูงขึ้นได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยมันยังหาที่ฟาร์มไม่ได้นะครับ เราก็จะได้จากการซื้อของ นะครับ หรือว่าได้จากกล่องตัวนี้นะครับ ใน ของเนี่ยไอ ร้านค้านะครับ มันจะมีร้านค้าที่เมืองอยู่อ่ะไอร้านค้าที่มันไอเด็กแว่นน่ะเออร้านค้าหน้าเลือดนะครับ มันมีโอกาสออกไอคริสตัลนี้ด้วยนะครับ แต่มันขายอันละล้านเลยแพงมากนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครยังเงินไม่เยอะเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ หรือถ้าใครเป็นคนที่เติมเงินซื้อแพ็คโกอะไรอย่างนี้มามีทองเหลือนะครับ ก็สามารถรีร้านค้าเราซื้อได้ถ้าเกิดเจอนะครับ มันก็ออกยากอยู่นะ แต่ว่าถ้าเจอก็แนะนำซื้อนะครับ เพราะว่ามันใช้เยอะเนี่ย อัพขั้นสุดท้ายมันใช้ ห้า ก้อนเลยนะครับ ต่อใบนะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเล่นหลายตัวเนี่ย มันก็จะต้องใช้อย่างเงี้ยธาตุลมใช่ไหมก็ ห้า อันนะครับ ก็ใช้ใบละ ห้า อันเนาะก็ใช้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับที่เราจะสามารถเพิ่มพลังตัวละครได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพการ์ดระดับ เอส อาร์ หรือระดับ R ใช้ไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็ใช้ใบนี้นะการ์ดระดับ R อันนี้นะครับ ที่มันมีแบบเพิ่มสถานะต้านล้มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อัพไปได้นะครับ เอามาใช้ได้ก่อนนะ ไม่ต้องเน้นที่ เอส เอส อาร์ อย่างเดียวก็ได้นะครับ เผื่อใครดวงไม่ดีเนาะก็สามารถอัพใบระดับต่ำขึ้นมาใช้ก่อนได้ เพราะเวลาอัพเนี่ย มันได้ค่า stat นะครับ มันจะได้ค่าพลังโจมตีตรงนี้เพิ่มนะครับ เนี่ย อ่า มันก็จะช่วยให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้ไวนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของตัว Artifact นะครับ Artifact อันนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้หา Artifact ที่เรามีใบซ้ำเยอะๆมาใช้นะครับ โดยเฉพาะพวกตัวแทงนะ เพราะอะไรก็ให้ไปดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ตัวละครอย่างฟูเซลของผมเนี่ยเขาก็จะใส่ Artifact ที่แบบ Ascension เต็มอย่างเงี้ย Ascension เต็ม ห้า ขั้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้เลเวลเพิ่มนะครับ คือเลเวลของ Artifact เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวเลเวลของ Grand Weapon นิดนึงตรงที่ว่าเลเวลของ Artifact เนี่ยมันจะผูกไว้กับ Ascension นะครับ ถ้าเกิด Artifact เรา Ascension น้อยอย่างเงี้ย Ascension หนึ่งขั้นเองเนี่ยมันก็จะตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบ แต่ถ้าเกิด Ascension เต็มนะครับ มันก็จะตันอยู่ที่เลเวลแปดสิบห้า นะครับ อ่า ก็อันเนี้ย มันสำคัญยังไงนะครับ มันก็สำคัญตรงที่ว่า Level Artifact เนี่ยมันจะให้เลือดกับพลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูเนี่ย อันเนี้ยระดับ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม Level ห้าสิบ เนี่ย บวกเลือด พันสี่ร้อย นะครับ Defense หกร้อย แต่ถ้ามาดูระดับ เอส อาร์ ที่ Ascension เต็มเนี่ย เห็นว่าบวกเลือด สองพันเก้าร้อย Defense หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีโบนัสจากการ Ascension เพิ่มด้วยข้างหลังอีกนิดนึงนะครับผม อันเนี้ยตัว Artifact เนี่ยมันจะส่งผลและเห็นได้ชัดกับพวกตัวแทงเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตัวแทงเนี่ยยิ่งในบทหลังๆนะครับ เวลาโดนบอสตีแรงๆเนี่ย สังเกตได้เลยว่า Level Artifact ของคุณต่ำเกินไปนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดรู้สึกได้ว่าตัวแทงของคุณเนี่ยแทงได้ไม่ดีพอนะครับ แบบเออมันโดนทีสองทีก็ตาย หรือว่าแบบโดนทีครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น เหมือน มันเป็นลางบอกเหตุแล้วว่าตัว Artifact ของเราเนี่ยเลเวลน้อยนะครับ เพราะ Artifact เนี่ยมันให้เลือดกับพลังป้องกันเยอะ มันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกขึ้นเยอะเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้เน้นนะครับ ก็ส่วนแรกเน้น Grand Weapon ก่อน ส่วนถัดมาก็เน้น Artifact นะครับ Artifact ก็แนะนำใช้เป็นระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปก็ดีนะครับ พวกระดับ R เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพวกระดับ R มันใช้ได้ไม่นานนะครับ มันใช้ได้ไม่นานแล้ว stat มันไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย Ascension เต็มมันยังบวกคีสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยอย่างเงี้ย พวกค่าเอ่อ stat ตรงนี้ก็น้อยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ระดับ R นะครับ มันเปลืองของอัพนะ ก็แนะนำให้ใช้ระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ ระดับ เอส อาร์ เนี่ยจริงๆมันก็หาไม่ยากนะ ผมคิดว่าหลายๆคนกด GACHA มาก็น่าจะได้กันนะครับ หรือว่าได้จากการแจกอ่าเหมือนแจกจากกิจกรรมต่างๆนะครับ จากไอ้ quest ต่างๆเนี่ยมันก็จะได้พวกใบระดับ เอส อาร์ มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราอัพระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองของเนาะ อ่านอกจากสองส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของอ่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ตัวอุปกรณ์สวมใส่ตรงเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ค่าพลังเยอะนะครับ ไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่นะ หลักๆแล้วนะครับ มันจะให้ในส่วนของตัวพลังป้องกันมากกว่า นะครับ ก็คือผมคิดว่าถ้าเราจะเน้นตัวอุปกรณ์สวมใส่นะ ก็ให้เน้นที่พวกตัวละครแท้งเป็นหลักนะครับ อัพเลเวลให้พวกตัวละครแท้งก่อน อย่างน้อยก็อัพให้มันปลด set effect นะครับ เนี่ยพวก option effect ต่างๆนะครับ ก็ทุก สิบ เลเวลเนาะ ก็จะได้ option ตรงนี้นะครับ คราวนี้ในส่วน option พวกนี้คุณผู้ชมยังไม่ต้องซีเรียสนะ เล่นแรกๆเนี่ยยังไม่ต้องซีเรียสนะครับ option พวกนี้เราจะไปโฟกัสกันอีกทีคือตอนแบบ late game ตรงที่เราได้ของระดับ เอส เอส อาร์ แล้วเนี่ยเราถึงจะมาเน้นนะครับ เพราะว่าระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะได้ option ห้าแถว เห็นไหมก็คือแนะนำว่าให้ ใช้ไปก่อนนะครับ พวกระดับ เอส อาร์ เนี่ยใช้ไปก่อนนะครับ ดูตัวอย่างตัวละครของ คิว อี ของผมเนี่ย ให้ คิว อี ของผมเนี่ยก็ใช้ระดับ เอส อาร์ ธรรมดาแถมไม่บวกด้วยนะครับ เนี่ยไม่บวกด้วยแบบบวกแค่ บางชิ้นเองนะครับ เพราะอะไร เพราะอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้มันไม่ได้ให้ค่าพลังโจมตีนะครับ พอมันไม่ให้ค่าพลังโจมตีแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องอัพ ถ้าเกิดมันไม่ได้โดนตีใช่ไหมเออ ถ้าเกิดมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรจำเป็นที่ตัว ดี พี เอส เราต้องโดน damage หนักๆเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ รอให้ได้ของระดับ เอส เอส อาร์ ที่มี option สวยๆเนี่ย แล้วเราค่อยไปอัพก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เล่นจนถึงบทหกแล้วเนี่ย พวกตัวละคร ดี พี เอส ผมก็ยังใส่ของห่วยๆอยู่เลยนะ พวกของสวมใส่เนี่ย เออ ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างพวกของอัปเกรดเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เงินด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ตั้งแต่ช่วงก่อนถึงบทหกเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ถ้าเราอัพ artifact เรื่อยๆเนี่ยยังไงก็อึดมากพออยู่แล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ย อันนี้จริงๆเราใส่แค่เลเวลหนึ่งก็พอนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเครื่องประดับพวกนี้นะครับ มันแพง ถึงมันจะให้ stat ค่อนข้างดีนะ อย่างเข็มขัดเนี่ยให้พลังป้องกันใช่ป่ะ ต่างหูให้ เอช พี อย่างเงี้ย แหวนให้พลังโจมตีใช่ไหมแล้วแบบบางแหวนบางวงอย่างเงี้ยบวกคุณผู้ชมดูดิบวก damage type ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก damage เป้าหมายเดียว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิด อ่าปลดเต็มเนี่ยบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันให้เยอะนะ ให้เยอะมากนะครับ แต่มันใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองไปดูอย่างเนี่ยแหวนวงนี้นะครับ ถ้าผมกด Ascension เนี่ย ขั้นสี่ขั้นสองอ่ะคุณผู้ชมดูใช้เงิน สองแสนสี่หมื่น นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูพวกแบบต่างหูนะ ดูอย่างต่างหูอันเนี้ยที่มัน ตีธาตุน้ำแรงขึ้นเนี่ย เออแต่ตัวละครธาตุน้ำตีแรงขึ้นเนี่ย ดูดิสองล้านสี่นะครับ คือมันให้ stat ตรงนี้เยอะก็จริงแต่มันใช้เงินเยอะมากนะครับในส่วนของตัวเครื่องประดับพวกนี้ผมว่าเป็นส่วนสุดท้ายเลยที่เราจะมาอัพ นะครับ รอให้เราอัพพวก Grand Weapon เต็มแล้ว แปดสิบ ทุกอันแล้ว แล้วก็ artifact เนี่ยอัพจนเลเวลตันทั้งหมดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับ แล้วค่อยมาทำเครื่องประดับนะครับทำชุดก่อนทำชุดก่อนแล้วค่อยทำเครื่องประดับนะครับ เออผมว่า เครื่องประดับเนี่ยไว้ส่วนสุดท้ายเลย รอมีเงินสักประมาณแบบสิบล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ยค่อยมาทำนะครับ คือมันให้ stat เยอะแต่ว่ามันใช้เงินเยอะนะครับ อัพเครื่องประดับ Ascension เต็มอย่างหนึ่งเนี่ยก็เงินหมดตัวเลยนะ มันจะไม่มีเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าตัว เครื่องประดับเนี่ยไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไว้เป็นส่วนสุดท้ายเลยที่จะทำนะครับอ่านอกจากในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ Grand Weapon Artifact และเครื่องประดับตรงนี้แล้ว เรายังหาพลังจากไหนได้อีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว potential นะครับ แน่นอนว่า potential เนี่ยมันมากับ level ใช่ไหมมากับ level ก็แนะนำว่าไปอัพกันนะครับ อย่าลืมนะ อย่างอันเนี้ย คิว อี ผมเนี่ยก็ดองไว้ สิบเอ็ด แต้ม ซีรีส์ห้าสิบเก้า แต้มนะครับ ก็วิธีการอัพก็ไม่ยากครับ อัพไปเลย ไอ้วงในเนี่ย อัพไปเลยนะครับ พวกวงข้างในเนี่ยที่มัน ไม่ได้เป็นกรอบทองกรอบม่วงนะครับ อัพไปเลย อัพได้ทุกอันนะครับ เนี่ยก็อัพให้ดูเลยนะ อัพให้เต็มนะครับ อัพให้เต็มเลยนะ มันจะได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ พอมันรวมๆกันหลายๆชิ้นเนี่ย ก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับ อ่าเนี่ย อัพให้เต็มไปเลย แล้วพอเหลือขอบนอกนะครับ ตรงขอบนอกตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะใช้เศษมอนค่อนข้างเยอะเห็นปะใช้แบบ node ละร้อยเศษ แล้วก็ใช้ลูกบาศก์ด้วยนะครับ ลูกบาศก์สีส้มเนี่ย node ละแบบสองร้อย สี่ร้อย บางอันแปดร้อยอย่างเงี้ย แล้วไอ้พวก node สีม่วงอันเนี้ยที่มันให้ค่าพลังเยอะๆเนี่ย มันใช้ตัวกางเขนอันนี้ด้วยนะครับ ตาของ อันเนี้ย Badge of Valor อันนี้นะครับ มันใช้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นขอบนอกสุดเนี่ย ผมแนะนำว่า เก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะอัพก็คืออัพตัวละครที่เราจะใช้ยาวแน่ๆนะครับ หรือว่าอัพจนมันปลดอันเนี้ยปลดตัว Grand Weapon ได้นะครับ คือมันจะมี Grand Weapon เอส เอส อาร์ แจกให้ทุกตัวนะ ก็อย่างเงี้ยอัพไปเลยนะครับ ก็มีเศษเหลือมีลูกบาศก์เหลือก็อัพไปเพื่อเอาตัว Grand Weapon นะครับ อ่ะก็นี่ของฟรีนะครับ ก็แนะนำว่าขอบข้างในเนี่ย ตัวละครทุกตัวก็อัพเต็มให้หมดเลยนะครับ พวกขอบข้างนอกเนี่ยก็ทยอยค่อยๆอัพเก็บของไปทีละนิดแล้วค่อยๆอัพนะครับ อันนี้มันคือช่วงเลเวลท้ายๆแล้วนะเลเวลแบบ หกสิบ ขึ้นไปแล้วมันถึงจะมานั่งอัพกันนะครับ แล้วเลเวลหลังๆเนี่ยมันเลเวลมันเริ่มขึ้นยากแล้วไอตัว point พี พี ตรงเนี้ยมันก็ได้ยากนะครับ เออ มันก็จะ ใช้เวลานิดนึงเนาะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าตัวละครตัวไหนที่ยังอัพไม่เต็มนะครับ พวกเนี้ยพวก potential เนี่ยก็มาอัพให้เต็มนะครับ มันจะได้ค่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อย่าลืมอัพกันเนาะ แล้วนอกจากตัว potential นะครับ ก็จะมีในส่วนของ soul อ่า อันนี้นะครับ พวก Soul Link Soul Mastery อ่า เดี๋ยวพูดถึง Soul Link ก่อนละกันนะครับ อ่า Soul Link เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน collection นะครับ การเก็บ collection ของเรานะครับ เนี่ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูนะครับ มันจะบวกเป็นธาตุ เห็นว่า Fire Soul Link นะครับ มันจะให้ค่าพลังทั้ง ไอ ดี เลยนะครับ มันก็จะได้จากการปลด Grand Weapon นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเรามี Grand Weapon ระดับ เอส อาร์ Ascension ห้า สอง ชิ้นนะครับ เนี่ย สอง ชิ้น ไอค่าพลังไออันเนี้ยมันก็จะเปิดให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เราบอกมีระดับ เอส อาร์ ธาตุไฟนะครับ สาม ชิ้น อย่างเงี้ย มันก็จะได้ค่าพลังตรงนี้เพิ่มนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเรื่องดวงนะครับ เรื่องดวงเป็นหลักเลยเนาะ เพราะว่าบางทีกด GACHA ไปใครดวงดีก็ได้ไว ใครดวงไม่ดีก็ได้ช้านะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มเพิ่มพลังให้นะ ก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยการ์ด เอส อาร์ เนี่ยได้มาก็ไม่ได้ใช้ย่อยๆทิ้งไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ เออ มันจะไม่ได้พลังตรงนี้นะครับ แนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยให้เก็บ Ascension ให้ครบทุกใบนะครับ ตั้งแต่พวกระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปเนี่ย เก็บ Ascension ให้ Master ทุกอันนะครับ มันจะได้ปลดค่าพลังตรงนี้ให้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้เยอะนะ เนี่ยมีพวกใบ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ คราวนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่าเนี่ยพวกใบ R ก็เหมือนกันนะใบ R ก็ได้ Ascension เหมือนกันนะครับเนี่ยได้เยอะนะเออก็อย่า มองข้ามนะครับ อย่ามองข้ามบางคนดองทิ้งไว้เอาไปย่อยหมดอะไรอย่างเงี้ยก็อย่ามองข้ามนะครับ ตรงนี้มันก็ทยอยให้พลังเหมือนกันนะครับ มีทุกธาตุเลยนะทุกธาตุเลย ตัว Artifact ก็เหมือนกันนะครับ ตัว Artifact ก็เหมือนกัน พวก Artifact R พวกเนี้ยก็ Ascension ให้เต็มนะครับ Ascension ให้เต็มมันก็จะได้พลังตรงนี้ด้วยนะครับ ก็พอ Ascension เต็มแล้วเนี่ยไอใบที่มันเกินมาที่เหลือก็ย่อยทิ้งไปก็ได้นะอ่าพวกระดับ R นะครับเนี่ยก็ย่อยทิ้งไปก็ได้นะไอพวกระดับ เอส อาร์ ก็เหมือนกันนะครับ ก็อ่าเก็บอย่างน้อย Master ให้ได้ทุกอันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Soul Link นะครับ ก็เป็นเหมือน Collection ในการ Ascension ของของเราเนาะก็เก็บ Master ให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Soul Master นะครับ มันจะทำงานคล้ายกับ Soul Link แต่จะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับ มันจะใช้ทรัพยากรเยอะกว่า แต่ให้ค่าพลังเยอะกว่าเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับตัว Soul Master อันนี้มันจะให้ค่าพลังทั้ง ไอ ดี เลยนะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมเนี่ยมันบวกค่าพลังทั้ง ไอ ดี เลยนะครับ ให้กับตัวละครทุกคน นะครับ คราวนี้ การได้ หลอด อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้หลอดหัวใจตรงนี้นะครับ มันได้จากอะไร หลอดหัวใจตรงนี้นะครับ มันได้จากการที่เราปลดเลเวลกับปลด Ascension ของตัวการ์ดระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ Grand Weapon ระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูตรงเนี้ย Point Status นะครับ มันจะมีบอกเลยว่าเรามีการ์ดใบไหน แล้วการ์ดใบไหน อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้ว เห็นปะแล้วเงื่อนไขมันคืออะไรอ่ะ กดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะบอกว่าได้รับการ์ดใบนี้ก็จะได้หัวใจ สี่ร้อยแปดสิบ อัพเลเวลเต็มนะครับ เนี่ย ถ้าอัพเลเวลมาเรื่อยๆนะครับ จนเต็มเนี่ยมันก็จะได้อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าปลด Ascension นะครับ ปลดจนครบเนี่ยก็จะได้อีก ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีทุกใบเลยตั้งแต่ระดับ เอส อาร์ นะ เนี่ยก็มีทุกใบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเวลาเหลือหรือว่ามีทรัพยากรเหลือนะครับ พวกการระดับ เอส อาร์ พวกเนี้ย นะ เราก็ต้องมาอัพเลเวลให้มันเต็มด้วยนะครับ มันจะได้ค่าหัวใจตรงนี้นะครับ ได้นิดๆหน่อยๆ แต่ผสมกันหลายๆชิ้นเนี่ย มันก็ให้ stat ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะดูสิ มันให้ stat เท่าไหร่เนี่ย ดูบวกเลือด สี่ร้อย อย่างเงี้ย ถ้าเก็บสะสมครบ สามพัน ใช่ไหมเนี่ย บวกเลือด สี่ร้อย อ่า ลด damage ที่ได้รับ หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย มีบวกค่าพลังโจมตี หนึ่งร้อย crit damage ใส่บอส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย พวกเนี้ยบวกเพิ่มพลังโจมตี บวกเลือด บวกพลังป้องกันนะครับ แล้วคุณผู้ชมลองนึกดูว่าพอมันมีหลายๆคนเข้านะครับ เนี่ย ดูอย่างฟูเซียของผมอย่างเงี้ย บวกโจมตี สองร้อย ป้องกัน สองร้อย อย่างเงี้ย เนี่ยบวกทับๆกันไปใช่ไหมมันก็ได้ stat เยอะเห็นป่ะเนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่ง นะครับเนี่ยของทุกคนรวมกันนะครับมันจะได้เอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะแล้วมันได้ทุกคนใน ไอ ดี นะครับส่วนตรงนี้มันก็จะช่วยให้ค่าพลังของตัวละครค่าพลังของ ไอ ดี เราเนี่ยมันก็จะเพิ่มได้ไวขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังของเรานะครับคราวนี้ถ้าเกิดใครติดปัญหาที่แบบทรัพยากรไม่พอนะครับผมก็แนะนำว่าให้เข้ามาซื้อในส่วนของ Grand Jewel ตรงนี้นะครับ Grand Jewel ตรงนี้มันจะมี ในส่วนของของอัปเกรดให้ซื้อทุกวันเลยนะครับตรงนี้มี Soul Stone ไว้อัพ Grand Weapon Enhancing Stone ไว้อัพ Artifact แล้วก็ Refining Stone ไว้ตีบวกอุปกรณ์นะครับสามอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้เข้ามาซื้อทุกวันนะครับเพราะว่าลูกบาศก์สีส้มอันเนี้ย ส่วนใหญ่เราจะได้เหลืออยู่แล้วเราจะมีค่อนข้างเหลืออยู่แล้วนะครับพวก Artifact บางใบที่เราไม่ใช้นะครับเราก็สามารถมาย่อยทิ้งได้นะเข้ามาที่ตัวแมวนะครับ Revert ตรงนี้เนาะแล้วก็เนี่ย Grand Weapon Artifact นะครับพวก Artifact ระดับ R ที่มัน Master ไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถย่อยทิ้งได้เลยเห็นว่ามันก็ได้ลูกบาศก์เยอะนะครับ อ่าใบละเท่าไหร่เนี่ยใบละยี่สิบใช่ไหมเนี่ยก็ย่อยๆทิ้งไปเพราะว่าพวก Artifact ระดับ R ที่มัน Master แล้วเนี่ยเราเก็บแค่ใบเดียวก็พอนะครับเก็บไว้ชุดเดียวก็พอไอ้ที่เรา มันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว stat มันไม่เยอะนะครับก็ย่อยทิ้งไป เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีเก็บลูกบาศก์ส้มนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือได้จากตัวกิจกรรมที่มันเป็น อ่าเบรกใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยของรางวัล Break Reward Event นะครับอันนี้มันได้จากการที่เราล็อกออกจากเกมนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะได้สิบแต้มนะก็ทุกสิบชั่วโมงมันก็จะหลอดเต็มนะครับหลอดเต็มแล้วก็มาแลกลูกบาศก์ส้มตรงนี้ได้รอบละสองร้อยนะครับรอบละสองร้อยผมแนะนำว่าให้แลกอันนี้นะไอ้พวกนี้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มคืออย่างอันเนี้ยได้ตั๋ว GACHA ใช่ปะได้ตั๋ว GACHA หนึ่งหมุนอย่างเงี้ยหนึ่งหมุนเองหมุนไปก็แบบ บางทีได้การ์ดระดับ R อย่างเงี้ยเอาไปย่อยก็ไม่คุ้มได้แค่ยี่สิบลูกบาศก์ใช่ไหมอันเนี้ยได้เลยสองร้อยลูกบาศก์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีอ่าซื้อของอัปเกรดนะครับถ้าเกิด อ่าใครมีเพชรเหลือๆนะแล้วไม่อยาก GACHA เนี่ยหรือไม่รู้จะไปกดอะไรเอาไปทำอะไรนะครับผมก็แนะนำว่ามาซื้อแพ็กเกจอันนี้นะครับแพ็กเกจในหมวด Recommend เนี่ยพวกแพ็คที่มันใช้เพชรฟรีซื้อพวกนี้มันให้ของอัปเกรดเยอะนะดูดิ ให้ตั๋วยี่สิบใบให้ลูกแก้ว เอส อาร์ Soul Stone เอส อาร์ เนี่ย หนึ่งพัน อันให้เงิน สองแสน นะครับซื้อได้วันละสองครั้งเนาะถ้าเกิดใครรีบจริงๆเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับเนี่ยมีของมีของตีบวกให้ด้วยนะ ส่วนเพชรเติมนี่ก็สำหรับใครที่เติมเงินนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างคุ้มนะครับแบบคุ้มคุ้มมากพอสมควรเลยละอ่ะก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครรีบนะครับอยากรีบจริงๆเนี่ยก็มาซื้อได้นะครับผมก็ดึงแพ็คตรงนี้ไปประมาณ สองสาม รอบแล้วเพราะว่าอยากอัพค่าพลังให้มันสู้บอสไหวนะครับอันเนี้ยก็เลย เน้นนะครับ ก็เลยเน้นซื้อตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพชรตอนนี้มันมีเยอะนะเนี่ยผมมีเพชรเติมอยู่พันสองอันนี้คือแบบเติมน้อยแล้วนะ เติมน้อยมากนะครับ แต่มีเพชรฟรีอยู่แบบหกหมื่นอย่างเงี้ยหกหมื่นนี่ก็แบบเยอะมากนะครับ เยอะมาก คือไปปั่น GACHA แป๊บเดียวเนี่ย มันก็หมดแหละ แต่ว่า ผมมองว่าเอาเพชรไปกด GACHA ตอนนี้มันไม่คุ้มเท่าเอามาซื้อของอัปเกรดนะครับ ถ้าอยากได้ค่าพลังไวๆนะ เออ เพราะว่า GACHA เนี่ยบางทีเรากดไปไม่ได้อะไรเลยนะครับ อย่างไลฟ์วันก่อนเนี่ยผมร้อยห้าสิบหมุนน่ะกดไปอ่ะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยสักใบนะครับ แบบอู้เกลือมากนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าเนี่ยเอามาไอ้นี่ได้นะครับ เอามาแบบซื้อของอัปเกรดแทนดีกว่า นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มค่าพลังของตัวละครนะครับ ผมก็แนะนำว่าสำหรับใครที่อ่าติดบอสนะครับ ค่าพลังไม่ถึงนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็เข้ามาทำตามที่ผมบอกนะ เน้นอัพ Grand Weapon เน้นอัพ artifact ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทยอยอัพในส่วนของตัวอุปกรณ์สวมใส่เครื่องประดับ นะครับ ก็เน้นที่ Grand Weapon กับ artifact ก่อนเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดภายในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะมาตอบให้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม